ขยะมันไม่มีคนให้ค่ามันครับ มันไร้ประโยชน์เสร็จคราวนี้ถ้าเผื่อเรามองเห็นคุณค่ามัน มันก็น่าจะสร้างอะไรได้มากกว่า
เราอยากจะดึงเอาตรงนี้แหละมาสร้างมูลค่าผ่านไอเดียผ่านการออกแบบที่เราอยากจะ upcycling สร้างมูลค่าให้กับขยะมาเป็นชิ้นงานที่เป็นโล่อย่างที่ทุกท่านได้เห็น
โจทย์ในการทำโล่ครั้งนี้นะครับ ทีมบ้านและสวนนี่อยากให้ทาง Bope นะครับ ออกแบบให้มีวัสดุเกี่ยวกับพลาสติกรีไซเคิลแล้วก็ไม้นะครับ มาผสมผสานกัน แนวคิดในการออกแบบนะครับ ผมต้องการความเรียบง่ายนะครับ แล้วก็ใช้สัญลักษณ์ที่ง่าย แล้วก็แสดงได้ถึงคำว่าบ้านนะครับผม
สำหรับกระบวนการผลิตนะคะ มันก็จะแบ่งออกเป็น สอง part ก็ใน part ของตัวพลาสติกรีไซเคิลนะคะ แล้วก็ part ของไม้ สำหรับพลาสติกรีไซเคิลเนี่ยค่ะ ก็เริ่มต้นเราก็ต้องออกแบบสเก็ตก่อนเนาะว่าภาพที่เราอยากได้เป็นเป็นแบบไหนค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปออกแบบที่จะขึ้นเป็นแม่พิมพ์นะคะ ซึ่งแม่พิมพ์ที่เราใช้สำหรับทำของบ้านและสวนก็คือจะต้องเป็นอลูมิเนียม เนื่องจากว่าเราต้องการ ซี เอ็น ซี โลโก้บ้านและสวนลงไปในชิ้นงานของเรานะคะให้เป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนค่ะ หลังจากนั้นพอเราตัดสินใจทำเรียบร้อยละ เราก็ มาในส่วนของการเตรียมวัตถุดิบนะคะ วัตถุดิบเนี่ยเราก็จะต้องแยกเชื้อให้ชัดเจนเนาะว่าเราจะใช้ตัวพลาสติกชนิดไหนบ้างนะคะ สีโทนอะไรบ้าง ซึ่งเราจะใช้สีขาวเป็นสีหลัก แล้วก็จะ แทรกด้วยสีของพลาสติกที่มีทั่วๆไปเลยนะคะ ก็คือสีเหลือง สีแดง สีเขียว สีฟ้า แล้วก็ สีแดงดำ
ดำ
อ่า ดำค่ะ เพราะว่าเราอยากจะให้โชว์อย่างที่เราบอกไปนะคะว่าสีของพลาสติกมันเราอยากจะใช้สีของพลาสติกจริงๆ ไม่มีการปนเปื้อนจากสีอื่นนะคะ
ที่มาของขยะชุดนี้นะครับ เราได้รับบริจาคมาจากชุมชนใกล้ๆบ้านนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเห็นว่าเราทำงานเกี่ยวกับ พลาสติกขยะพลาสติกอยู่แล้วครับ ก็เป็นฝาน้ำนะครับที่เขาแยกชนิดออกมาให้เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
จากนั้นเราก็ นำมาบดให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ผสมผสานกับชิ้นที่ไม่บดนะครับ
อืม
แล้วก็นำเข้าไปสู่ เครื่องหลอมครับ เหตุผลที่ว่ามีทั้งบดและไม่บดนี่ ผมต้องการให้มันเกิดการกระจายตัวที่ต่างกันนะครับ ของสีพลาสติกครับผม
ให้เห็นลวดลายเนาะ
ให้เห็นลวดลายที่ชัดเจนครับ
ตอนเทสตัวชิ้นงานพลาสติกก็ไม่มีปัญหาอะไรมาก
ครับ ก็มีนิดหน่อยแต่เราก็รู้วิธีแก้ครับ มันก็จะขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เราต้องคุม อุณหภูมิที่เราต้องคุม แรงกดที่เราต้องคุมครับ
อืม
สามอย่างนี้ครับจะเป็นตัวแปรให้รู้ว่างานมันจะออกมาดีหรือไม่ดีครับ
ก็จะเป็นชิ้นงานอย่างที่เห็นด้านหลังนะคะสำหรับตัวพลาสติกเนาะอันนี้ก็คือจะเสร็จกระบวนการของของตัวพลาสติกค่ะ ในส่วนของไม้เราก็ต้องดีไซน์เพื่อให้มันคล้องคล้องกับตัวนี้เนาะก็ ต้องไปทำที่โรงงานไม้นะคะซึ่งโรงงานไม้เนี่ยก็จะต้องเลือกไม้ที่เราจะมาใช้ด้วยไซส์ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ผ่านกระบวนการตัดไม้เจียไม้ ใส่ไม้นะคะแล้วก็ประกอบขึ้นมาเป็นชิ้นงานค่ะอย่างโรงงานไม้ที่ทำก็คือเป็นเป็นโรงงานไม้ที่เราทำอยู่ด้วยกันอยู่แล้วนะคะก็คือโรงงานของบุญเลิศนะคะหลังจากเราประกอบฐานเสร็จเนี่ยก็ยังไม่เสร็จนะคะเราก็ต้องเอาฐานเนี่ยไปพ่นสเปรย์แลกเกอร์เพื่อที่จะขับ texture ของลวดลายไม้ให้มันเด่นขึ้นค่ะแล้วก็เอาไปเลเซอร์ตาม ที่ที่ให้มัน finishing จบมาเป็นชื่อรางวัลของผู้ที่ได้รับนะคะแล้วก็รางวัลนี้เป็นรางวัลในส่วนของอะไรเป็นในส่วนของบ้านน่าอยู่หรือว่าสวนสวยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ในขณะที่มีโอกาสต้องบอกก่อนว่ามีโอกาสที่ได้ร่วมงานกับบ้านและสวนนะคะจริงๆแล้วเราก็ เติบโตมากับบ้านและสวนมาตั้งแต่เด็กๆเนาะหมายถึงว่าพอได้มีโอกาสทำงานตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะทำออกมาให้ดีที่สุดเนาะอยากจะบอกผู้ที่ได้รับรางวัลว่าเราตั้งใจทำทุกชิ้นนะคะเหมือนกับที่คุณตั้งใจทำบ้านเนาะจนได้รางวัลมาก็อยากจะให้ภูมิใจในรางวัลนี้เหมือนกันเหมือนกับที่เราได้ทำให้นะคะก็หวังว่าทุกท่านจะชอบชิ้นงานนี้เพราะว่าจะมีแค่ชิ้นเดียวเนาะที่อยู่ในบ้านของทุกท่านนะที่ได้ไปก็จะไม่เหมือนกันเลยนะคะก็ยังไงก็ ยินดีมากๆขอแสดงความยินดีด้วยนะคะที่ได้รับรางวัลนี้แล้วก็หวังว่าทุกๆท่านนะคะทุกๆบ้านจะชอบโล่ของเราชิ้นนี้ที่เราทำให้นะคะ
ยินดีด้วยนะครับ